สนาม test ในวันนี้นะครับ เรามีทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางโค้งครับ ทางลาดชันนะคะสลาลอมนะครับ ทางซิกแซกนะครับ ลูกระนาดแล้วก็ทางตรงนะครับ
บริษัท HSEM MOTOR นะครับ เปิดตัวรถมาอยู่ที่ 3 รุ่น 4 สไตล์นะครับ รุ่นแรกนะครับจะเป็น Mobila มี 2 สไตล์ก็คือ Mobila S และ Mobila G นะครับ รุ่น Wing เป็นรุ่นที่ 2 และรุ่นน้องเล็กของเราครับคือรุ่นเชาครับ สำหรับรุ่น Mobila นะครับ เราจะแบ่งเป็น 2 แบบคือ Mobila S และ Mobila G นะครับ โดย Mobila S ใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนแบบ Hub Motor นะครับ 72 โวลต์ 3,000 วัตต์ จุดเด่นของ Hub Motor จะเป็นความเงียบและระบบส่งกำลังโดยตรงไปที่ล้อยางทำให้รู้สึกถึงแรงบิดที่มาก พ่วงมาด้วยแบตเตอรี่ 72 โวลต์ 20 แอมป์ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะทางสูงสุดที่ทำได้ 60-70 กิโลเมตรที่ความเร็วคงที่อยู่ที่ 45 ครับ สำหรับ Mobila G นะครับ มาด้วยเกียร์มอเตอร์ 72 โวลต์ 3,000 วัตต์ จะเป็นมอเตอร์ขับหมุนวงล้อ โดยส่งผ่านกำลังจากตัวมอเตอร์ไปที่วงล้อ โดยมีเกียร์หรือเฟืองเป็นตัวส่งผ่านกำลัง พ่วงด้วยแบตเตอรี่ 72 โวลต์ 20 แอมป์ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางสูงสุด 60-70 กิโลเมตร ที่ความเร็วคงที่ 45 แบตเตอรี่ของเรานะครับใช้ระยะเวลาในการชาร์จ 2-3 ชั่วโมงนะครับ มาพร้อมจานเบรก2 pot ขนาดจานเบรก 190 มิลลิเมตรครับ ล้อหน้าและล้อหลังขนาด 12 นิ้ว ขนาดยาง 110/70 โช้คอัพแบบ telescopic ด้านหน้านะครับ ขนาดแกนโช้ค 31 มิลลิเมตร ช่วงยุบ 60 มิลลิเมตร โช้คหลังขนาด 290 มิลลิเมตร ช่วงยุบ 60 มิลลิเมตร ความสูงจากพื้นถึงเบาะนั่ง 805 มิลลิเมตร สำหรับจุดเด่นของรุ่น Mobila S และ Mobila G มาพร้อมช่องใส่แบตเตอรี่ถึง 2 ลูก หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอลบอกระยะทางคงเหลือและเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่สามารถใช้เดินทางได้นะครับ และโหมดการขับขี่ทั้ง Mobila S และ Mobila G มี 2 ระดับการขับขี่ก็คือโหมด Low และโหมด High โหมด Low จะควบคุมความเร็วไม่ให้เกิน 50 กิโลเมตร ส่วนโหมด High จะสามารถใช้ความเร็วสูงสุดของตัวรถได้ครับ ต่อไปเป็นรุ่น Wing นะครับ จะเป็นรุ่นพี่ใหญ่ของเรานะครับ ดูพรีเมียมขึ้น ดูหรูหราขึ้นนะครับ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนเมือง และไลฟ์สไตล์ที่ชอบความโดดเด่น HSM Wing ของเรามีมอเตอร์แบบ Hub Motor ขนาด 72 โวลต์ 3,000 วัตต์ แบตเตอรี่ขนาด 72 โวลต์ 20 แอมป์ ความเร็วสูงสุดของ HSM Wing นะครับอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางสูงสุดที่ทำได้นะครับ 10-70 กิโลเมตรที่ความเร็วคงที่ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะเวลาในการชาร์จแบต 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นครับ จานเบรกหน้าหลังแบบ 2 pot ขนาดจานเบรก 190 มิลลิเมตรขนาดยางหน้าหลัง 110/70 ขอบ 12 แกนโช้คหน้าแบบ telescopic ขนาดแกนโช้ค 31 มิลลิเมตรช่วงยุบ 60 มิลลิเมตรสำหรับโช้คหลังเป็นโช้คขนาด 290 มิลลิเมตรพร้อมกับช่วงยุบที่ 60 มิลลิเมตรเช่นเดียวกันนะครับ ความสูงจากพื้นถึงตัวเบาะนะครับจะสูงขึ้นมานิดนึงก็คือ 815 มิลลิเมตรนะครับ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ HSM Wing นะครับ ก็จะมีไฟส่องสว่างแบบ LED พร้อม Daylight และจะมีไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เพื่อให้สามารถส่องสว่างได้ในเวลากลางคืนที่ชัดเจน มาพร้อมหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลดีไซน์สุดคลาสสิกมีโครเมียมรอบคัน โหมดการขับขี่ 3 ระดับมีความเร็วที่เกียร์ 1 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์ 2 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเกียร์ 3 ใช้ความเร็วสูงสุดของตัวรถได้ครับ มาพร้อมกับเกียร์ถอยหลังสามารถที่จะใช้ประคองตัวรถได้อย่างมั่นคงนะครับรุ่น HSM Wing ของเรานะจะมาพร้อมกับเซลล์ Samsung แบตเตอรี่นะครับอายุการใช้งานและมาตรฐานการใช้ของแบตเตอรี่ ลูกค้าทุกท่านนะครับสามารถมั่นใจได้ในแบรนด์นี้ครับ ต่อมานะครับเป็นน้องเล็กของเราเล็กพริกขี้หนูของเราจริงๆนะครับ HSM เชาครับด้วยมอเตอร์ขนาด 60 โวลต์ 2,000 วัตต์และแบตเตอรี่ 60 โวลต์ 20 แอมป์ความเร็วสูงสุดที่น้องทำได้นะครับอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทาง 60-70 กิโลเมตรที่ความเร็ว 35 เวลาในการชาร์จแบตอยู่ที่ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นครับขนาดจานเบรกหน้าหลังนะครับเป็นระบบดิสเบรกแบบ 1 pot ขนาด 180 มิลลิเมตรล้อหน้าหลังขนาด 10 นิ้วพร้อมยางขนาด 300-10 โช้คหน้าแบบ telescopic ขนาดแกนโช้ค 27 มิลลิเมตรช่วงยุบ 60 มิลลิเมตรโช้คหลังขนาด 290 มิลลิเมตรช่วงยุบ 45 มิลลิเมตรความสูงจากพื้นถึงตัวเบาะ 760 มิลลิเมตรครับจุดเด่นของ HSM เชานะครับมีระบบไฟส่องสว่างแบบ LED พร้อม Daylight รอบคัน มีระบบปุ่มควบคุมความเร็วนะครับหรือ Cruise Control เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน เราสามารถที่จะบิดคันเร่งและกดปุ่มนี้เพื่อล็อกความเร็วนั้นๆไว้ได้นะครับกุญแจรีโมทพร้อมสัญญาณการขโมย เราสามารถที่จะกดกุญแจเพื่อสตาร์ทรถหรือกดปุ่มที่รถเพื่อสตาร์ทได้นะครับ HSM เชามาพร้อมกับโหมดการขับขี่ถึง 3 โหมด โดยโหมดที่1นะครับวิ่งได้ไม่เกิน 40 กิโลเมตรโหมดที่ 2 ความเร็วอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและโหมดที่ 3 ใช้ความเร็วสูงสุดของตัวรถได้ครับสำหรับจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ HSM นะครับจะมีช่องชาร์จ USB ติดมาให้ทุกรุ่นนะครับสามารถที่จะเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ทันที หรือว่าใครที่ต้องการติดอุปกรณ์เสริมก็สามารถเสียบกับไฟช่องชาร์จ USB ได้ครับแบตเตอรี่ของรถทุกรุ่นนะครับสามารถที่จะถอดได้นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านหรืออยู่คอนโดนะครับก็สามารถที่จะยกแบตเตอรี่ขึ้นไปชาร์จได้ สะดวกและง่ายดายครับ ด้วยผลิตภัณฑ์ของเราทุกรุ่นนะครับใช้เวลาใช้แบตเตอรี่เพียง 2-3 ชั่วโมงแต่ถามว่า 2-3 ชั่วโมงเนี่ยมัน 2-3 ชั่วโมงจริงไหมในกรณีที่แบตหมดนะครับใช้ 2-3 ชั่วโมงแต่ถ้าสมมุติเราใช้ไปเพียง 50% เราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ในเวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นก็สามารถที่จะวิ่งต่อได้แล้วครับ ด้วยประสบการณ์ของเราที่จำหน่ายรถจักรยานยนต์ 3 ล้อไฟฟ้า 3 ล้อเครื่องยนต์ และรถกอล์ฟไฟฟ้าทำให้เรารู้เรื่องปัญหาอะไหล่ว่าเราควรจะต้องมีอะไหล่สำรองเพียงพอต่อกับความต้องการของลูกค้า และมีการบริการแบบ On-site Service ฟรีถึง 3 ครั้งนะครับทำให้เราดึงจุดแข็งตรงนี้มาเป็นจุดเด่นของเราในการขายรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของเรา